สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนค่ะ พบพ้อกับช่องขนส่งน้อยเพชรลำเพลินอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเฮานะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปดูรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้สำหรับสวนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮา สวนเรียบร้อยแล้วจุดเช็คองเช็คอินมีเรียบร้อยนะคะ เอา ผีบาทตัวไหนมาน่ะฮะ เอา กล้องไปยังไหนไปยังไหนมายังไหนเอา ไม่ได้ตั้งใจเลยนี่ เดี๋ยว กับบ่ไหลอะเดี๋ยวอหย่างคือไปเข้าห้องน้ำหิวข้าวติ เออ เอออาบน้ำจังไหนบ่มีน้ำอาบดอกที่ไหนนี่ เวบ เอา อีหยังอีกบัดนี้ มาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ น้องพาแพรว
น้องแพรวพราวค่ะ
โอ้แพรวพราว <laughs> โอ้ยเนาะ ก็เลยเอิ้นเอิ้นชื่อผิด
ค่ะ
ขี่หยังมากก่อ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากสกลถึงสารคามเลยค่ะ
ปาด จักกิโล
สองร้อยห้าสิบป่ะสองร้อยห้าสิบเจ็ดโล
ปาดพักรถจักเทื่อ
ครั้งเดียว พักครั้งเดียวจวดเลยทีนี้ถึงเลย
จวดฮอดเลย
ใช่เลย
ปาดไปพักอยู่ไสลูก
พักอยู่ศาลาอย่างก่อน อยู่กาฬสินธุ์ ค่ะหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาล
พักรถอย่ารถฮ้อนรถรถอิหยังก่อนนี่
รถเอ็ม
อ๋อ อ๋อ ไอ้คันขาวๆแม่นบ่
ใช่ค่ะคันนั้นแหละ
อ๋อ คันเมื่อกี้อยู่นะ
กลับมาครบสามสิบสองประการ
<laughs> เก่งเก่งเก่งลูกเก่งปาด
ขอบคุณค่ะ
พร้อมจวดตัว ได้ก่อนเต้ยไป
ยังเลย
คิดก่อนเต้ยไป
ยังค่ะ
เอ้าคือบ่คิดว่าของสิเต้ยหยัง สิไปหยัง
เดี๋ยวคุยกับพี่นุ่นอยู่
ฮะ
<laughs> ดูปรึกษาพี่นุ่นอยู่
ปรึกษาพี่นุ่น
ใช่ค่ะ
เอ้าคือว่าแนวนั้น สิมาเป็นสามแต๊ดนำเขาติบาดเนี่ย เขามีสองแต๊ดแล้วสิมาเป็นสามแต๊ดติ
น้องสาวแต๊ดเนาะ
น้องสาวเจ๊แต๊ด แต๊ดกะแต๊ดขาว
แต่เล็ก
โอ้ยพี่น้อง หมดแต่เล็ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนุ่น
คุณนุ่นแตดค่ะภาษาน้องอันอันนั้นแตดแตดเล็กวะค่ะ
นะคะพี่น้อง นุ่นแต๊ด เอออันนี้แต๊ดหยังแต๊ดใหญ่
อันนี้ อันนี้แตดยาวค่ะ อันนี้แตดยาวค่ะ
เพราะอันนี้ว่าแต๊ดขาวหรือว่าแต๊ดยาว
เออ อันนั้นแตดเล็กว่าสิโอ๊ยอยังดีก็อยากได้แตดน้ำเขาเนาะแพ้ว
พี่น้อง นางเอกเหมียวมาแล้ว มาหยือแท้
อย่าหันมาอย่าหันมา
ฮือ ไปนอนอยู่ไส
นอนอยู่ห้องคุณ
ห้องใด
น้ำอาจารย์พรชัย
เอาบ่ โอ้ เบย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 
โอ้ย เขาจะไปอาบน้ำใส่บ่มีน้ำอาบ
ก็ไปอาบอยู่ห้องพุ่นติ น้ำจั่งใด๋สิว่าบ่มีอาบ หยือคัก
มันคือบ่ไหลนะอยู่นี่ ยื้อบ่
เออ หาก็เห็นนี่ล่ะผู้ร้ายปานนี้ก็มีบ่
โอ้ ยหันมาค่ะ อยากอายคนนะโอ้
<laughs> อายหยังเกาะ
ย อยากอายพี่น้องป้องปลายตัวสู
อายเฮ็ดหยัง เรื่องแกล้งคนนี่ยกให้แม่ เนี่ย เนี่ย ไผว่าบ่คือนางเอกเหมียวมันคือหม้องนี่ล่ะหม้องมาหยือนี่ล่ะ
โอ้ยบ่ดอกเราเกินไป
<laughs> เออ มันก็คือหม้องงามมันล่ะ อืม บ่ทันได้อาบน้ำอาบในอยู่อย่าว่าหาก็ตื่นเถาะเว้ย
เป็น
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที นางเอกสาวบิวตี้เพิ่งนอนตื่น เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เล่นโทรศัพท์ดึก นะคะ ไม่อยู่ไม่นอน
นอนตีห้า
นอนตีห้า เอาคือได้นอนตีห้า เฮ็ดหยัง
เวลาปกติ
อ๋อ มันเป็นเวลาปกติของนางเอกสาวบิวตี้นะคะ
เอากุญแจห้องมาเนี่ยไปอาบน้ำแล้วเข้า มีรถไปปะยืมรถอาจารย์พรชัยไปอาบ น้ำ
ดอกอันน้อยๆกว่าหมู่
ห้องสองเนาะ
แม่น ไปเข้าห้องหนึ่งที่เรามันสิเปิดได้ พากันกองเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดเอเหล่อยู่คือน้องงัวนี่เว้ย
เฉยๆค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
กินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
กินกับหยัง ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อีน้อยน้อยนั่นเด้กินข้าวไป
เหมือนกันค่ะไปด้วยกันค่ะ
กินด้วยกันหมดทุกคน
ไปห้าคนค่ะ
หือ
หาคนตาก๋วยเตี๋ยวเบิร์สามร้อยกว่าบาท
ปาก
บักหัวแดงเบิ้ลสองเบิ้ลสาม
อืม
ว่าไปเทลงสางห่าง
กินแซ่บว่าซั้นร้านใดนี่
ร้านอันนั้นน่ะไอ้ที่ว่ายื้องเยื้องไอ้นะตรงข้ามไอ้ไอ้ร้านไอ้ทุกอย่างยี่สิบบาทน่ะ
หน้าร้านยี่สิบบาท
อ๋อ มันก็แซ่บเนาะร้านนั้น
ไข่หลายอีหลี
ก็สิเบิ้นตั่ว
ขนาดเขาสั่งธรรมดาแหม่หนูก็ยังว่าโอ้ยมันคือหลายเสีย
สั่ง สั่งธรรมดาสั่งพิเศษ
เคยเคยไปกินร้านหนึ่งไปร้านอั่นข้างในซอย ถ้วยละยี่สิบบาท ถ้วยละยี่สิบบาท
ร้านที่ว่าเขามาเลี้ยงเราใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ร้านร้านที่ไอ้สมัยมัน
ไม่
มันบอกนั่นแหละ
ร้านนั้นแม่ไปกินตลอดแม่ฝาก
ยี่สิบบาทอยู่ไหนอะ
แม่ฝากท้องตั้งแต่ตอนที่อยู่สาวน้อยจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ เป็นร้านของ อ่า
ยังไม่เคยไปกิน
แม่เฒ่าของอั่น
ย้ายที่ขายปิ้งไก่นั่นแหม ย้ายที่ขายปิ้งไก่อยู่อันหน้ารถตัน
ข่อยก็เห็นแต่ละมาขายหน้าทางแต่ว่าข่อยบ่ทันเคยกินก๋วยเตี๋ยวเราจักเที่ย
เป็นร้านแม่เป็นเป็นเลาเป็นแม่เฒ่าของป๋าอำนาจไหม ป๋าอำนาจที่เป็น
อ๋อ
เป็นพี่ชายของ
อ่าอ่าปามน่ารู้จักค่ะแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นยังไม่เคยไปกิน
ของพ่อ ใช่ อยู่ข้างใน
แต่มื้อนี้ต้องไปกินแล้วพี่น้องต้องไปลองเบิ่ง
ตรง เออ ยี่ แซ่บ นี่บอกเลย อร่อยมาก เอาบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเดะนี่ ส้มตำก็แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละยี่สิบบาท พี่ไปกิน เหลือตาย ถือเงินไปร้อยหนึ่งก็บ่หมด
อยู่ติดทางบ่ อยู่ติดทางเส้นหลักเลยเหรอ
ไม่ไม่อยู่ข้างในในซอย
ในซอยในซอย
ไม่
ถือ
ซอยแกเห็นซอยร้านลาบไหม
คุณนุ่น พี่ถือไปร้อยหนึ่งกินกันสองคนเบิดบ่พอร้อย
ต้องไปลองดูแล้วค่ะ
เราต้องไปลอง
ต้องไปลอง อันนี้ท้าให้ลองเลยแล้วก็จะติดใจ
แล้วมาแล้วแล้วเขามาขายปิ้งไก่อยู่หน้าบ้าน
ขายหลายอย่างใช่ไหมแกขายหลายอย่างใช่ไหม
แกขายส้มตำปิ้งไก่
อือฮึ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก็ต้องไปลองเดี๋ยวจะมือก่อนมือมืออื่นมือฮื้อ
แม่นต้องไปลองเดะนี่
ต้องไปลองดู
บอกเนี่ยท้าลองเลยท้าให้ลองเลย คุณนุ่นก็จะติดใจร้านนั้นก็อยากจะไปแต่ร้านนั้น
อ้าวเหรอคะ
ส้มตำเลาก็แซ่บ แล้วใส่ปลาร้าปากแดง
อืม
เพราะว่า
สามแป๊บพอดี
เพราะว่า อ่า ลูกสาวเลาขายปลาแดกปากแดง เมียป๋าอำนาจ
คุณ
เฮ้ย
วันนี้จะไปขายใส่นั่นไปต้องตามว่าลุงตู่จะไปขายไหนน่ะ
ไม่รู้โกสุม
ไปขายไกลแท้
โกสมเหรอ
โกสม
โกสม หมอแดง คืนดีกับเมียไป
ขึ้นแล้วครับ
คือได้คืน
ฮะ
คือได้คืนเว้าจั่งใดกัน
ตบดักนอนเสมอครับ
เอ้อ เว้าดี ว่ามันเอาเงินให้เขาบ่เขาจั่งคืน ฮะ ผิดกันได้สองมื้อ ได้ฮอดสองอยู่บ่
จังวากันครับ
ได้ฮอดสองมื้ออยู่บ่
สองมือกลัวครับ
สองมื้อกว่าพู้นน่ะ เกือบใจขาด เมียบ่เว้านำเกือบสองมื้อนอนไสอะ
ก็นอนในห้องคือเก่าแหละครับ
นอนในห้องคือเก่าแต่บ่เว้านำกัน
แม่น
เอ้า เฮ็ดจั่งใดอยู่นอนไผนอนมัน
บ่ แม่นครับเว้านำก็บ่เว้า
บ่ เฮ็ดจั่งใดเขาคือเว้านี่เอ้า
ก็เอาเงินให้ก็จั่งเว้า
<laughs>
วันนี้มันบอกดีเว้ยเอาเงินใหายจังหวะนะ
เออ เอาเงินให้จั่งเว้า ชีวิตความเป็นอยู่ของศิลปินนะครับพี่น้องนะคะ เวลาเรา อ่า ไม่ได้ไปงานนะคะ เราพักผ่อนนะคะ
พักผ่อนกายาค่ะ
พักผ่อนกายา เอ้า หม้องเทิงหน้าผากนี่คือ คือ คือมี อั่น จุดดีแท้
เป็นเป็นร้านเจ้าอันเอียก็เป็นร้านเป้า <laughs> เป่าบุญจิ้น
แม่ปานดำ ค้ำคูณบ่ นะปาปูจิน
แม่นค่ะ
คันมันมีปานหม้องเทิงหัวคิ้วเป็น เป็น เป็นลูกแม่ปานดำ ค้ำคูณเลยเดะนี่
ว้ายแม่นบ่พี่ฝ้าย
ร้องเพลงหมอลำแม่ลูกอ่อนได้อยู่บ่
แล้วพ่อเกิดแล้ว
บ่ทันได้ค่ะเดี๋ยวสิไป
ร้องเบิ่งดูสิบ่เสียงคือกันอยู่ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปฝึกมาค่ะ
อั่น ว่าลำเพลินเป็นบ่
ตอนนี้รอฝึกกับแม่พรอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อั่น หมายถึงว่ากลอนลำเพลินจั่งซี้ได้ ลำเป็นบ่
ก่อนลำเพลินน่าจะตอนที่ว่า
สาวติ๋มยิ้มบ่หวานเนี่ย เกริ่นได้บ่
รอแม่สอนให้อยู่เพราะว่าวันนี้ก็ฟังมาตลอดทางลำเพลิน
เพลงอะไร
เพลงอหย่างก็สารคามอหย่างสักอย่างนี่แหละ
แฟนเก่าสารคาม
แม่นค่ะแล้วก็ฟังฟังกรไอ้ที่ว่าลำเต้ยก่อนก่อนที่ว่าลำเพลินเต้ยกันนะค่ะ
อ๋อ
ใช่
แฟนเก่าสารคามเพลงแม่พรเนี่ย
แม่นค่ะ
ร้องบ่ได้น่ะ
ยังยังไม่ได้เพราะว่าหนูฝึกมาสองปีแล้วหนูยังร้องไม่ได้เลย
แล้วเพิ่นมีแฟนแล้วซั้นบ่น่ะบ่
แม่นค่ะ
ฮ้วย แม่นบ
สอง่ปีแล้วสองปีแล้วแต่ก็ ฝึกแล้วก็ยังไม่ได้ เพราะว่ายัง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 ลำเพลินไม่ไม่เป็นลำเพลินอยู่
อยากลำเพลินไม่เป็นลำเพลินอยู่
ใช่ค่ะ รอฝึกกับแม่พรค่ะ
เอาฝึกเอาตั่วลูก
อัน แม่ขน
เออ
น้องน้องคนนี้สิมาเป็นขวัญใจคอนวอยอีกหนึ่งคนครับ
นู่นนี่ได้อีก
เอาขวัญใจคนที่สองขวัญใจคอนวอยคนที่สองกับอันเบียร์ธรรมวาเพชรลำเพลินนี่ครับ
ห่วย
ขวัญใจคอนวอยเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs>
วันนี้สิมาเป็นอันเอียงก่อแพรวพราว
โอ้น้องคนนี้ได้ยินว่าน้อง
น้องแพรวพราวเพชรลำเพลิน
อืม
อย่าบอกร้ายคืนเป็นอยู่
เขินเป็นอยู่บ่
ก็อะไร
เนี่ยพี่น้องนะคะ
ทายนั่งหลายนั่งเขิน
เอ้า ปิดคลิปให้แม่
<laughs> เดี๋ยวก็ <coughs> แล้วก็
แอม ขายบัตรนำแหน่วันที่สิบหกแล้วก็ปิดคลิป
วันที่สิบหก วันที่สิบหกนะคะ บัตรหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ ก็รอติดตามพี่เออนุชาดาวฟ้าปีน แล้วก็พี่นุ่น
นุ่นธิดาพร
อย่างก็ นุ่นธิดาพรค่ะ
ค่ะ
รอติดตามชมเลยนะคะ แล้วก็รีบมาซื้อบัตรกันนะคะ แล้วก็จะได้เจอกับเพชรละเพลินทุกคนเลยค่ะ
อันนี้แต่
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
แต่
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องแม่ขนส่งด้วยนะคะ
หนูยังไม่มีช่องเหรอ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ แต่
ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ